โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ คุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะทำพวกฟาร์มแตงโมหาฟักทองมาปลูกเพิ่มนะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างเลย พวกโกโก้อะไร blah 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 เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะทำการไปหาของพวกนั้นเนี่ยผมจะมาลองว่าบ่อตกปลาของผมเนี่ยสามารถตกของดีได้หรือเปล่า
Okay.
เราไปรับชมกันเลยครับผม ดูดิจะตกได้อะไรบ้าง
Okay.
เฮ้ย ชาวประมงได้รับความก้าวหน้าธุรกิจชาวประมงว่ะตกสักคืนหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมตกสักคืนหนึ่ง คืนถัดไปก็เริ่มไปหาดีกว่า
Okay.
เริ่มไปฟาร์มกันได้แล้ว ปลาตัวเดิมสามตัว มามา ชิวๆครับ ตกปลา ปลาอะไรเนี่ย ตกปลาก็ได้แต่ปลา ไม่มีหรอก ได้พวกหนังสือ เอนชานพวกเนี้ย หนังสือตีบวก ไม่มีหรอก แม่งได้แต่ปลาจริงด้วย ต้องใช้สมาธินิดนึงนะ ในการตกปลาเนี่ย มันต้องเงียบ เดี๋ยวคุยเยอะเดี๋ยวพลาด ต้องมองตามรอยน้ำนะครับ ว่ามันจะมาทางไหน เฮ้ย รอบนี้มันเงียบว่ะ มาแล้ว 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 ปลาปักเป้า โอ้โห เอามาทำอะไรเนี่ย รู้สึกว่ามันจะทำยาได้ปะ จำไม่ได้ ฉันจำไม่ได้นี่ มาแล้ว ปลาแดงครับ ปลาแดง ปลาสีแดงแดง มาแล้ว อ้าว ปลาหลุดเหรอ ปลาหลุดเฉย เมื่อกี้เหมือนมันไม่เข้าตัวนะ เหมือนมันหลุดอะ เจ็ดตัวแล้ว อุ้ย มารัวๆเลยว่ะ มาแล้ว มาแล้ว ปักเป้าอีกละ อะไร ปักเป้านี่มันเอาไปทำอะไรได้เนี่ย ผสมยาเหรอ ดูว่ามันจะมาจากทางไหน มาแล้ว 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 แม่งได้แต่ปลาเว้ย สมุดตีบวกไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็ตกทั้งคืนอยู่แล้วคืนนี้ มาหรือยังนะ มาแล้ว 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 โอ้โห ได้แต่ปลา อะไรครับเนี่ย มาละ อะไรวะเนี่ย ตะขอกับดักเชือก คืออะไร ไม่รู้ ตกอย่างเดียวตอนนี้ ชิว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 มาแล้ว มาแล้ว ปลาครับ หรือว่าบ่อมันเล็กไปหรือเปล่า บ่อเล็กไปก็เลยไม่ได้หรือเปล่า มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห รองเท้า เยี่ยมยอด ของแปลกเริ่มมาแล้ว ของแปลกจากได้แค่ปลาตอนนี้เริ่มแปลกแล้ว มาแล้ว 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 ปลาวะ ปลามารัวๆรอบนี้ มาแล้ว ปักเป้าเจริญมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาแดงไม่รู้ปลาอะไรปลาแดงไว้ก่อนเพราะมันเป็นสีแดง โอ้เลเวลยี่สิบห้าแล้วอ่ะจะมืดแล้วเหรอเฮ้ยจะมืดแล้วคุณผู้ชมถ้าเราตกตอนกลางคืนนี่มันจะมีพวกอะไรมาบุกมัน monster monster อะไรเงี้ย มาแล้ว โอเคได้ปลาโอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปของที่ได้วันนี้เนี่ยก็ได้พวกเนี้ยวันเนี้ยไม่ได้อะไรเลย อย่างก่ำอ่ะโอเคไปนอนเราพร้อมออกเดินทางแล้วครับพี่น้อง
Okay.
แล้วมันดูพิกัดยังไงวะ จะดูยังไงจะรู้ยังไงว่าเราจะไม่หลงมันจะดูยังไงกันนะว่าเราจะไม่หลงน่ะ F อะไรสักอย่างนี่อ้าว เอฟ สอง ไม่ใช่ละ นี่ปะ X Y Z เหรอสูงหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมขอจดพิกัดแป๊บหนึ่งนะครับจดพิกัดก่อนเดี๋ยวหาทางกลับบ้านไม่เจอซ้ายลบหนึ่งสามแปดความสูงเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งขวา
Okay.
เป็น ลบหกสองสี่อันนี้พิกัด X Y Z สมมติถ้าต้องข้ามมหาสมุทรนี่โอ้โหเดี๋ยวผมผสมอันนั้นไว้ก่อนแล้วกันเรือ เอาเรือไปด้วย โอเค let's go ไปทางไหนดีวะ ออกล่าหาเมล็ดโกโก้ต้นไม้โกโก้นะครับแล้วก็ ต้นไผ่ เออเราไปทางไหนดีวะ ทางนี้ก็เป็นพวกชาวบ้านแล้วก็โจร ส่วนข้างหลังเป็นอะไรไม่รู้ยังไม่เคยไปเลย ส่วนทางนี้ก็ยังไม่เคยไปหรือเปล่าวะผมลืมไปหมดแล้วอะ โอเคเราตรงไปเลยแล้วกัน กลับไปเตรียมเตียงก่อนดีกว่าเผื่อได้นอนตอนกลางคืนนะครับ นี่ก็ขึ้นยากขึ้นเย็น ขออนุญาตเอาเตียงก่อนนะคุณผู้ชม โอเคเราได้ที่นอนแล้วครับ โอเคครับพร้อมออกเดินทาง ลาก่อนบ้านสุดแสนรักเราจะออกไปหลายคืนอยู่นะ และในระหว่างการเดินทางผมก็ได้เจอกับวิวที่สวยงามภูเขาต่างๆนานานะครับก็ เป็นสิ่งที่สวยงามและเจออุปสรรค มากมาย ก็คือ การลงเขาเพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากที่ทำการขึ้นเขาขึ้นมาได้ผมก็ได้เจอกับมรกตนะครับสีเขียวผมก็ได้ทำการตุ๋ยพวกมันเพื่อเอาไปแลกของในอนาคตนะครับ
Okay.
มีอันนี้เก็บและในระหว่างที่ผมกำลังเดินทางอยู่นะครับผมก็ได้ตกหลุมรักแฮ่ไม่ใช่ครับตกหลุมหิมะผมก็ได้เจออุปสรรคนี้เกือบทำให้ผมตุยกันเลยทีเดียวนะครับแต่ผมตั้งสติได้ผมก็เลยกินเนื้อและเลือกที่จะขุดนะครับ โอ้โห เกือบแล้วเมื่อกี้ โอ้ดินแดนน้ำแข็งนี่ ชิบหายจัดอะ ผมเดินจนใกล้มืดแล้วนะครับ ผมก็ได้เจอกับวัว ผมก็เลยตุ๋ยทำการตุ๋ยพวกมันนะครับ เพื่อที่จะเอาเนื้อและหนังมาทำของในอนาคตนะครับ โอเคครับ เตรียมนอนนะครับ ใกล้มืดแล้ว นอนเลยแล้วกัน โอเค ตื่นแล้วก็ลุยกันต่อ เริ่มหิวครับ ผมเดินจนเมื่อยขา จนกระทั่งผมมาเจอกับมหาสมุทร
โอ้
ผมก็ได้นั่งเรือ และทำการออกสำรวจต่อนะครับ และในระหว่างที่ผมพายเรือเป็นโจรสลัดอยู่นั้น จนกระทั่งใกล้มืดแล้ว ผมก็เลยทำการ ขึ้นเกาะเพื่อไปนอนนะครับ นอนก่อน และผมก็ได้ออกสำรวจต่อ ผมก็เลยเจอกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ สำหรับคนที่รู้ช่วยบอกผมทีนะครับ ผมก็เลยทำการมาดูดของนะครับ ขูดแม่งเลย แม่งเจอชาวบ้าน เดินจนมาเจอชาวบ้านนะครับ พี่น้อง จนกระทั่งผมมาถึงหมู่บ้านนะครับ ผมก็เลยทำการหาที่ดูดของนะครับ เพื่อที่จะดูดของโด้ของของชาวบ้านนะครับ โอ้โห แล้วก็หวังไว้ว่าจะได้ของดีๆ ใช่ครับ ผมไม่ได้ทำแค่นั้น ผมไม่ได้โด้แค่นั้น ผมต้องมาเอาฟางทั้งหมดของหมู่บ้านกลับไปนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการดูดของของหมู่บ้านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ออกเดินทางต่อนะครับ ผมออกเดินทางมาจนถึงเกาะเกาะหนึ่ง ผมได้เจอกับเรืออับปางนะครับ ผมก็เลยทำการไปโด้ของนะครับ สไตล์ผมก็คือการโด้ของอย่างเดียวนะครับ ผมได้เจอกับต้นไม้ที่เอาไว้ปลูกโกโก้นะครับ แต่มันไม่มีต้นอ่อนของมันนะครับ ใช่ครับ เมื่อผมเปิดกล่องออกมาเท่านั้นแหละ ผมได้พบกับของดีนะครับ ก็คือเกลือนะครับ
มันต้องเป็นไอ้กล่องนั่น
ผมเดินสำรวจจนกระทั่งมาเจอกับไอ้นี่อีกแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการโด้ของกันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อผมโด้ของเสร็จผมออกมาได้ไม่นานนะครับ ผมก็ได้เจอกับลังโจรนะครับ ผมก็เลยจะเข้าไปปล้นมันนะครับ ในระหว่างที่ผมจะเข้าไปปล้นนะครับ ท้องฟ้าไม่เป็นใจนะครับ กำลังจะมืด ผมก็เลยต้องสลีปนะครับ มันขังทั้งโกเลมขังทั้งไอ้สีฟ้าฟ้าไอ้สีฟ้าฟ้านี่มันคืออะไรวะ แล้วก็มีหุ่นนะครับ หุ่นเชิดนะครับพี่น้อง ผมก็ได้ทำการเดินสำรวจรอบๆนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีโจรกี่ตัว ผมก็จะทำการฆ่าพวกมันให้หมดเพื่อที่จะโด้ของนะครับ กระโดดตีแม่ง พี่เก่งกว่าวะน้อง ตัวนี้มันคือตัวอะไรใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับ มันคืออะไร เฮ้ยมันจับตัวอะไรวะ ผมเดินขึ้นมาจนถึงชั้นสามหรือว่าชั้นสี่นี่แหละ ผมก็ได้ทำการเปิดกล่องเพื่อที่จะโด้ของนะครับ แต่งลาย เมื่อผมโด้ของเสร็จนะครับ ผมก็เลยหิว ผมก็เลยทำการแดกเนื้อแซ่บๆนะครับ ประเด็นคือไอ้สีฟ้าๆเนี่ยมันคืออะไรวะ และในระหว่างที่ผมจะออกเดินทางต่อ ผมได้เจอกับโจรที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับ ผมก็เลยทำการวิ่งหนีหางจุกตูดไปเลยครับผม โอ้โหเต็มเลยเมื่อกี้ หนีก่อนครับ โอ้โหหนีก่อนหนีก่อนแม่งมาเต็มว่ะเฮ้ย โอเค น่าจะรอดแล้วครับ น่าจะตามมาไม่ได้แล้วแหละ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันยังจะตามมา <laughs> ตามไปเถอะ กูมาหาเมล็ดโกโก้เนี่ย กูหาไม่เจอเนี่ย และในระหว่างทางนะครับผม ผมก็ได้เจอกับไอ้นี่อีกแล้วนะครับ ผมก็ทำการปล้นของกันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อผมโดของเสร็จนะครับ ผมก็ทำการขึ้นเรือและออกสำรวจต่อไปนะครับ เมื่อผมสำรวจมาสักพัก ผมก็ได้เจอกับหมู่บ้านนะครับ ผมก็เลยทำการลงเรือเพื่อที่จะไปโดของกันอีกเช่นเคยนะครับ พอผมมาถึงนะครับ ผมก็ทำการทุบฟางนะครับ เพื่อที่จะนำไปเป็นอาหารนะครับ นี่มันซอมบี้ เป็นหมู่บ้านร้างไปแล้ว มันจะเป็นอะไรก็ช่าง ไม่สนครับ ตอนนี้คืออย่างเดียวที่ผมสนก็คือ ที่ปล้นอยู่ตรงไหนกูจะปล้นมัน แล้วมันปล้นไปหมดแล้ว เออ โอเคน่าไม่มีอะก็เก็บพวกฟางไปก่อนแล้วกัน เป็นการหาเมล็ดโกโก้ที่โคตรจะลำบาก โอเค เราไปที่สูงครับ ไปนอนครับ ไปนอนก่อน ไปนอนก่อน โอ้ย หานานมาก ไม่เจอเลย ผมหาจนท้อ ทั้งเดินป่า ทั้งลุยน้ำ ผมก็ผ่านมาแล้ว จนกระทั่งความท้อนั้นได้หายไป เพราะว่าผมได้เจอกับป่าที่ผมหานะครับ ก็คือป่าดงดิบนั่นเอง เฮ้ย เจอแล้ว ไอ้สัส เจอแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กว่าจะเจอนะครับพี่น้อง อื้อหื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 อ ช็อตนี้ครับ เจอแล้วครับ กว่าจะเจอนะครับ และในระหว่างที่ผมกำลังดีใจอยู่นั้นนะครับ ผมได้เจอกับอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือ ของผมเต็มครับ คุณผู้ชม ผมต้องทำการผสมถุง แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ ผมไม่มีใยแมงมุม ผมต้องรอกลางดึกเพื่อที่จะฆ่าแมงมุม เพื่อที่จะเอาใยมาผสมเป็นถุงนะครับ ใช้ใยแมงมุม โอ้โห จบละ ไม่ได้เอามาซะด้วยไง ประเด็นคือจะเก็บของยังไงเนี่ยตอนเนี้ยใช่ครับ ผมรอจนดึกดื่นจนเกือบเช้า ผมก็ยังหาแมงมุมไม่เจอ จนกระทั่งโชคเข้าข้างผม ผมก็เลยเจอกับแมงมุม ผมก็เลยทำการคิวมันนะครับ เออเออโอเคครับ ได้แล้ว พอผมหาเสร็จผมก็ไปนอนนะครับ โห หาโคตรนานน่ะ ป่าดงดิบเนี่ย ผสมนะครับ นี่ แล้วก็จะได้เป็นถุง จนกระทั่งผมทำถุงเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยทำการจัดของและทำงานต่อ และงานของผมก็คือทำการตัดต้นไม้เพื่อที่จะเก็บต้นอ่อนของต้นไม้ และเมล็ดโกโก้ ทั้งแตงโม แล้วก็ต้นไผ่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะนำไปปลูกที่บ้านนะครับ และตอนนี้ของของผมก็ได้ฟูลแล้วนะครับ มีทั้งต้นอ่อน สิบ ต้น ทั้งเมล็ดโกโก้ ทั้งแตงโม ทั้งต้นไผ่นะครับ ก็ได้ครบแล้วนะครับ ผมก็จะทำการกลับบ้านเลยนะครับ และผมก็ได้กด เอฟ สาม ดูนะครับ คือพิกัด เอ็กซ์ วาย แซด คือต่างกับที่บ้านผมเยอะมาก ผมก็เลยต้องทำการตัดคลิปเพื่อที่จะให้ถึงบ้านโดยเร็วที่สุดนะครับ และการเดินทางอันยาวนานของผมก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ก็เพราะว่าผมได้ถึงบ้านแล้วนะครับ พอมาถึงบ้านนะครับ ผมก็ทำการเก็บของเพื่อที่จะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ผมได้จัดของอยู่นานจนฟ้าได้เริ่มมืดแล้วนะ และผมก็นำแตงโมมาทำเป็นเมล็ดแตงโมนะครับ และในระหว่างที่ผมกำลังเก็บของอยู่นะครับ ผีหมูก็ได้บุกบ้านเพื่อที่จะเข้ามาฆ่าผม
ผีหมู
และผมก็ได้ส่งเขาไปคุยกับลักมะม่วงนะครับ พอเช้ามาผมก็ได้ทำการเดินสำรวจพื้นที่เพื่อที่จะทำฟาร์มนะครับ ผมก็ได้มาเจอกับพื้นที่ที่ผมต้องการก็คือด้านล่างนี้นะครับ และในเมื่อผมไม่มียาฆ่าแมลง
ลุยกันดีกว่า
ผมก็ต้องใช้ไม้สติ๊กอันทรงเกียรติมากำจัดหญ้าเมื่อผมกำจัดหญ้าได้สักพักนึกขึ้นได้ว่าต้องปลูกต้นไม้
ไหนๆก็มาแล้วเราก็ต้อง นี่ตรงนี้เลย
ผมก็เลยทำการปลูกต้นไม้ก่อน
สี่ต้น
ระหว่างที่ผมจะกลับไปเคลียร์พื้นที่ ผมได้เจอกับบ่อน้ำของผม ซึ่งมันไม่มีความสวยงาม ผมก็เลยทำการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ พอเห็นแล้วสบายตาขึ้นเยอะเลยนะครับ และผมก็ใช้เวลาที่แสนยาวนานในการเคลียร์พื้นที่ พอผมเคลียร์พื้นที่ได้สักพัก ผมก็ทำการวางรั้วเพื่อที่จะปลูกบีทรูท พอผมวางรั้วเสร็จมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเล็กน้อย หลังจากนั้นผมก็เริ่มทำการวางรั้วปรับที่ดิน วางรั้วปรับที่ดิน วางรั้วปรับที่ดิน พอเวลาผ่านมาสักพักผมก็ได้ขุดร่องน้ำเพื่อที่จะปลูกแตงโมนะครับ พอขุดเสร็จมันก็เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าผมก็ได้เติมน้ำในสวนบีทรูทและแตงโม เมื่อเติมน้ำเสร็จผมก็ได้ทำการสปาราเฮสวนบีทรูทของผม พอสปาราเฮเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการหว่านเมล็ดที่แสนสวยงามลงไป จากนั้นผมก็มาทำฟาร์มแตงโมต่อ และผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายตาสักเท่าไหร่ ผมก็เลยทำการทุบทิ้งและทำการสร้างใหม่ พอทำได้สักพัก ผมก็มาทำการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะปลูกฟักทอง จากนั้นผมก็มาเปลี่ยนพื้นหินให้กลายเป็นพื้นดิน แล้วก็วางน้ำเพื่อที่จะปลูกฟักทอง จากนั้นผมก็ทำการปลูก หลังจากที่ปลูกฟักทองเสร็จผมก็ทำการปิดรั้ว แล้วผมก็มาเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะให้มันดูกว้างขวางขึ้น แล้วหลังจากที่ผมเคลียร์พื้นที่อยู่นาน ผมก็ได้เคลียร์เสร็จแล้ว แล้วผมก็มาล้อมรั้ว พอใกล้เสร็จหน้าตามันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ซึ่งหลายคนยังไม่รู้ว่าว่ารั้วนี้ผมเอาไว้ทำอะไร ผมเอาไว้กันนะครับ ผมเอาไว้สร้างบ้านอีกหลังนึง บ้านหลังเล็กๆ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการปลูกต้นไผ่ในบ้านและนอกบ้าน นี่จังหวะนี้บ้านพวกเราก็จะเป็น สวนครัวแล้วครับพี่น้อง พอต้นไม้โตมันก็เริ่มสวย พอผ่านไปสักพักผมก็มาทำฟาร์มโกโก้ต่อ ซึ่งฟาร์มโกโก้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นต้นไม้ก็ได้ มีแค่ตอไม้เราก็สามารถทำฟาร์มได้ พอใกล้เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ พอทำฟาร์มโกโก้เสร็จผมก็ได้ออกมาเดินเล่น และดูรอบๆ มันก็ดูสวยขึ้น ผมเดินเล่นจนเหนื่อย ผมก็ทำการกินสเต็กแซ่บๆ แล้วผมก็มาดูผลงานที่ผมทำไว้ มันก็ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวเชียว ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ